สวัสดีค่ะ วันนี้น้าแวก็จะมาทำขนมนะคะ โดรายากิค่ะ เป็นขนมที่ว่าโดราเอมอนชอบกินมากนะคะ แล้วก็คนญี่ปุ่นก็ชอบกินด้วยค่ะ วันนี้น้าแวก็จะมาทำไส้เป็นไส้ถั่วแดงนะคะ ไส้ถั่วแดงกับถั่วแดงเนยนะคะ วิธีทำทำไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
ส่วนผสมก็จะมีไข่สองฟอง น้ำตาลทราย น้ำผึ้งค่ะ แล้วก็เราจะใส่น้ำไปด้วยนะคะ ไส้เราจะใส่ไส้เนยด้วยนะคะ แล้วก็ไส้ถั่วแดงกวนเนี่ยน้าแวะจะแปะลิงก์คลิปไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็จะเราจะใช้แป้งเค้กนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเบกกิ้งพาวเดอร์หรือว่าจะเรียกง่ายๆว่าผงฟูนี่เองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาใส่ไข่กันก่อนนะคะ ไข่นี่จะใช้สองฟองค่ะ น้ำตาลค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งค่ะ
น้ำผึ้งเราจะใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงฟูค่ะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเบกกิ้งพาวเดอร์นะคะ
กับน้ำนะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ
แล้วเรามาร่อนแป้งกันนะคะ การร่อนแป้งนี่นะคะ จะทำให้เนื้อแป้งโปร่งเบา แล้วก็เป็นเนื้อที่เอ่อเนียนละเอียดมากขึ้นค่ะ
แล้วก็ค่อยๆคนนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ คนจนกว่าเม็ดแป้งเนี่ยนะคะ จะละเอียดรวมเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ นี่นะคะ พอแป้ง รวมกันเป็นเนื้อเนียนแล้ว เดี๋ยวเราก็ เอาแรปเนี่ยแรปเขานะคะ เอาแรปแรปเขาเดี๋ยวเราเอาไป พักเอาไว้ในตู้เย็นสักครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเข้าตู้เย็นก่อนนะ เอาไปเข้าสักครึ่งชั่วโมงค่ะ
กระทะที่ใช้ทำนะคะ ถ้าเกิดบ้านไหนไม่ได้เป็นกระทะเทฟลอนนะแวะ แนะนำให้ทาน้ำมันด้วยนะคะ ของนะแวะนี่กระทะเขาจะเป็นเทฟลอนนะแวะก็เลยไม่ได้ทาน้ำมันนะคะ ไซส์ของแพนเค้กนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับทัพพีที่เราตักอะนะคะ นะแวะใช้ทัพพีอันเล็กนะคะ แล้วก็ตักให้เต็มพอดีเท่ากัน แล้วก็จะได้ไซส์ของแพนเค้กที่เท่ากันเลยค่ะ เวลาเราทอดแป้งสังเกตว่าจะมีฟองอากาศขึ้นมานะคะ อันนี้ก็คือเขาจะเริ่มสุกแล้วเราเตรียมกลับได้เลยค่ะ ไส้ของโดรายากิเราก็จะใส่ไส้ได้หลากหลายเลยค่ะ เช่นไส้ถั่วแดงกับวิปครีมนะคะ ไส้ช็อกโกแลตนะคะ วันนี้น้าแวก็จะมาใส่ไส้ถั่วแดงอย่างเดียวนะคะ กับถั่วแดงแล้วก็ใส่เนยด้วยค่ะ ส่วนวิธีการทำไส้ถั่วแดงกวนเนี่ย คลิปก่อนน้าแวทำคลิปไว้แล้วนะคะ วิธีทำถั่วแดงกวนหรือว่าอังโกะเนี่ยนะคะ เดี๋ยวน้าแวก็จะแปะลิงก์คลิปไว้ใต้คลิปด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาใส่ไส้ถั่วแดงกันเลยนะคะ แป้งแพนเค้กเนี่ยนะคะ อันนี้นะคะเขาก็จะเป็น แป้งชนิดเดียวกับแป้งแพนเค้กนะคะ น้าแวก็จะเรียกแพนเค้กเนี่ยนะคะ แป้งนี่นะคะ เอ่อ อีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นด้านออกสีน้ำตาลนะคะ สีเข้มค่ะ เราเอาด้านสีอ่อนเนี่ยนะคะ ใส่เป็นไส้นะคะ แล้วก็พอเราใส่เอาที่เราชอบเลยนะคะ ใส่เสร็จแล้วเราก็เอาอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะคะ ประกบกันค่ะ ให้สีน้ำตาลเข้มน่ะอยู่ด้านนอกนะคะ ออกมาก็จะเป็นรูปโดรายากิ น่ากินมากเลยค่ะ แล้วเราทำโดรายากิออกมาได้ หก ชิ้นนะคะ เราก็จะเอามาห่อแรปหรือเมืองไทยเนี่ยนะคะ เราก็จะใส่ถุงแกงก็ได้นะคะ แล้วก็ห่อเอาไว้นะคะ กินเป็นขนมนะคะ เป็นของชอบของเด็กและผู้ใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไส้ถั่วแดงเนยนะคะ เราก็แค่เอาถั่วแดงนะคะ ทาไปที่แพนเค้ก แล้วก็เราเอาเนยก้อน เอ่อ วางลงไปเท่านั้นเองค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีเนยก้อนเนี่ย เราเอาเนยธรรมดาทาที่แพนเค้กก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยเอาถั่วแดงเนี่ยนะคะ ทาทับอีกทีนึงค่ะ
แล้วก็มาแรปนะคะ เดี๋ยวเราจะห่อแล้วก็เก็บไว้กินได้หลายวันอยู่เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาห่อค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ได้กินได้หลายวันนะคะ ห่อไปอย่างนี้เลยค่ะ มีไส้เนยกับ อ่า ไส้ของถั่วแดงนะคะ ถั่วแดงกับเนยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ โดรายากิไส้ถั่วแดงแล้วก็ถั่วแดงเนยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบลองเอาไปทำกันดูนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมคลิปน้าแวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ